สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ วันนี้จะพามาติดตั้ง เข็มขัดนิรภัยนะครับ เบาะแคปนะครับ นี่ครับ แกะออกมานะครับ ติดตั้งเองนะครับ ดู เราจะร้อยน็อตตรงนี้นะครับ นี่นะครับรูนี้ร้อยรูน็อตเสร็จ ตรงนี้ต้องเจาะนะครับ ดีแม็กนะครับ ตรงนี้ต้องเจาะนะครับนี่ผม mark ไว้แล้ว นี่ตรงนี้ต้องเจาะนะครับ อันนี้อีซูซุนะครับต้องเขาทำมาแล้วนะครับ ตรงช่วง ช่องใช่ไหมช่องใส่เข็มขัดใช่ไหมครับตรงนั้น เห็นไหมครับ ใส่เข็มขัดนะครับทำมาให้แล้วนะครับ เราก็มาเจาะเพิ่มนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะร้อยน็อตก่อนนะครับทำมือเดียว จะเสร็จแล้วจะมาดูอีกทีนะครับ นะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตรงที่เราจะเจาะนะครับ มันจะ mark ไว้นะครับ เจาะตรงนี้นะครับ เพื่อใส่ ตรง ใส่ตัวนี้นะครับ นี่ กล่องม้วนนี่นะครับ นี่ที่ดูนี่ครับ เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ มันนี้เข้าไปนะครับ การร้อยน็อตนะครับน็อต นิ้วครึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ เอาไว้ มายึดตรงนี้นะครับ มายึด หัวเข็มขัดนิรภัยนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ต้องเตรียมเป็นไม่ต้องไปเจาะนะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องเจาะ เขามีรูให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มาร้อยตรงนี้ครับ เอาสอดลวดลงมานะครับ ให้มันทะลุตรงนี้นะครับ แกะตรงนี้ออกนะครับ มันจะมีเบ้าอยู่ตรงนี้อยู่ สีดำ นะครับ นี่ เบ้าอยู่ตรงนี้สีดำนะครับ แล้วก็สอดลวดทะลุออกมานะครับ จากข้างบนนี่ ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วก็มาทำเกลียวนะครับ เอาน็อต เข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ พันให้มันเป็นพันให้มันเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะดึงนะครับ ดึงดึงลวดฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าไป ไปในรูใส่อย่าลืมใส่แหวนนะครับ ใส่แหวนด้วยแหวนรอง ครับ เดี๋ยวผมจะดึงสองมือนะครับ ครับ ผมดึงเสร็จมันก็จะทะลุออกมาแบบนี้นะครับนี่ ไม่ต้องไปเจาะนะครับ เจาะแค่จุดเดียวพอนะครับ จุดนี้นะครับ พอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยึดน็อตนะครับ ต่อไปมันจะยึดน็อตนะครับเอาลวดออกนะครับ ร้อยน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ตำแหน่งการเจาะ เจาะตัวนี้นะครับ นี่ตำแหน่งการเจาะตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ตัว R นะครับ ตัว H ตัว R ประมาณนี้นะครับ นี่ผมเจาะไว้ สิบมิล น่าจะสิบมิล มิลนะ ใช้สว่านนี่ครับ เจาะนะครับ ดูนี่นะครับ เราจะเจาะดูนะครับว่ามันจะ ตรงไหมนะครับ ก็ใส่แล้วนะครับ ผิด ตำแหน่งไปนิดนึงนะครับ ต้องขยับไปหน้าตัว R นะครับ หน้าตัว R ถ้าขยับหน้าตัว R อีกนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้เจาะรูใหญ่ครับ เจาะรูเล็กนะครับ ถ้าขยับไปหน้าตัว R อีกนิดนึงนะครับ เจาะตำแหน่งนะครับ คลาดเคลื่อนนิดเดียวนะครับนี่ นะครับ เจาะตำแหน่งไปหน้าตัว R นะครับจะพอดีนะครับ ต่อไปก็มาเจาะตรงนี้ครับ ยึดนะครับ ยึดสายนี้นะครับ นี่ก็ เจาะเรียบร้อยนะครับ ยึด นะครับน็อต เบอร์เล็กๆนะครับ ใช้เกลียวหยาบนะครับผม ครับก็ยึดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับสายอีกตัวหนึ่งนะครับปลายนี้ ก็จะเอามาสอดใส่ ใส่รูนี้นะครับรูข้างๆนะครับเนี่ย รูคอนโซลข้างๆนะครับรูไหนก็ได้นะครับ เนี่ยรูไหนก็ได้นะครับ ก็ สอดเสร็จแล้วก็มายึดตรงนี้นะครับยึด ตรงนี้ จะคลายน็อตออกอีกทีหนึ่งนะครับจะสอดกัน นะครับก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับดูสวยงามนะครับ ขยับ ขยับได้นะครับนี่ ดูนะครับนี่ แล้วก็จะสอดเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะประกอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันประกอบอีกทีหนึ่งครับ ก็ สอดเข้าตรงนี้แล้วนะครับนี่นะครับก็ยึด ยึดน็อตเรียบร้อยนะครับ โดยประแจนะครับแข็งแรงนะครับ นี่เราก็จะมาประกอบนะครับ ประกอบดูนะครับ ดูลักษณะนี้นะครับ สายจะให้บิดนะครับสายต้องตรงนะครับ ก็ เรียบร้อยไปหนึ่งข้างนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ภาพ ว่า ครับจุดที่สองนะครับก็จุดล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกหัวนะครับ ก็จะใส่ ตำแหน่งนี้นะครับ ให้มันออกมาแบบนี้นะครับเบาะหลังเบาะแคปนะครับ พอดีผมยึดน็อตตรงนี้ไว้แล้วนะครับมันจะใส่แหวนนะครับถอดออกนะครับสองตัว นะครับ จุดกลางเราจะมาหาที่ติดอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ใส่ ใส่สองข้างไปก่อนนะครับ นะครับ ยึด ตรงล็อกตรงกลางก็เรียบร้อยนะแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ที่นั่งที่สามนะครับตรงกลางนี้นะครับยังไม่ได้ทำนะครับ ก็มันจะมีน็อตตรงรูตรงน็อตตรงนี้พอดีนะครับก็ร้อยเข้าไปนะครับน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ล้วงเข้าไปเปิดฝานี่ครับล้วงข้อมือเข้าไปนะครับ ก็เสียบลงไป ก็ยึดได้เลยนะครับ จะยึดแบบนี้นะครับ สองที่นะครับ เดี๋ยวตัวที่สามเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ นี่มาทำ ข้างนี้ต่อนะครับ นี่ข้างนี้ต่อนะครับ ก็ข้างนี้ก็จบไปแล้วนะครับนี่ นะครับเรียบร้อยดีเห็นไหมครับ เปิดไฟดิ นี่ ครับ เรียบร้อยนะครับ ครับก็มาต่อข้างนี้ครับอันดับแรกนะครับ ถอดลูกยางตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ลูกยางขอบประตูนะครับที่เวลาถอดนะครับ นี่ก็ยกงัดขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ งัดออกเลยนะครับ งัดออกง่ายๆเลย ปุ้งปังปุ้งปังครับนี่ครับทำช่องมาสำหรับ ต่อสายนิรภัยให้แล้วนะครับแต่ว่าเราต้อง เจาะรูดัดแปลงเอานะครับเพราะว่า มันเป็นการดัดแปลงสภาพรถนะครับ แต่ว่าเขาก็อนุโลมนะครับให้นั่งแคปได้นะครับ ไม่เกินสามคนนะครับ ก็ผมก็จะติด สายเข็มขัดนิรภัยไว้สองก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ แกะรูตรงนี้ออกนะครับก็ร้อยน็อตจากตรงนี้เข้ามาตรงนี้นะครับด้วยลวดนะครับ น็อตนิ้วครึ่งนะครับลืมนะครับตัดนิ้วครึ่งนะครับ ครับ ฝั่งนี้ก็จะเจาะประมาณตัว L นะครับ ประมาณตัว L นะครับ ก็ ลองเจาะใหญ่กว่านี้นะครับจะได้เข้าง่ายนะครับ นี่ผมเจาะเล็กนะครับ มาก็ต้องเจาะเจาะใหญ่กว่านี้นะครับนี่ผมลองเจาะเล็กดูนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับตัว L นะครับ ครับ ฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณ ตัว L นะครับ นี่ผมเจาะ นี่ก็อยู่ตรงจุดเจาะอยู่ตัว L พอดีนะครับ ไอหัวเลยตัว L มานิดนึงนะครับ ปกติมันต้องอยู่ตำแหน่งที่ ตัว L นะครับพอดี น่าจะอยู่กลางตัว L เลยนะครับเนี่ย ครับ ก็ใช้สว่านตัวเล็กนะครับมันก็เลยคว้านแบบนี้นะครับถ้าใช้ หัวเจาะ ตัวใหญ่ก็จะสวยกว่านี้นะครับ ครับ เวลาแกะนะครับต้องข้อระวังนะครับ แล้วหมุดพวกนี้มันจะหลุดออกมานะครับนี่นี่ครับเห็นไหมครับนี่ ครับ จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่ ครับนี่ครับ ก็เอาคีบนะครับดึงออกมา นี่ครับแล้วก็มาเสียบ เสียบไว้ที่ตรงนี้ครับตำแหน่งนี้นะครับ ที่มันหลุดออกมานะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยว เราดูให้มันครบนะครับแล้วตรงไหนหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็ไปจิ้มออกมานะครับ หลุดก็ไปจิ้มออกมานะครับผมก็เย็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็ สองข้างนะครับ เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ยึด เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาประกอบดูนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ นะครับติดตั้ง เข็มขัดนิรภัยนะครับ นี่ครับ มันมีช่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ช่องออก นะครับ ก็ยึด ตรงนี้นะครับ มีน็อตให้เรียบร้อยนะครับก็เหลือจุดกลางนะครับเดี๋ยวผมจะติด จุดกลางอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ แคป ขัดนิรภัยเบาะแคปนะครับ ก็มันอาจจะผิดกฎหมายดัดแปลงสภาพรถนะครับแต่ว่าเรา ติดไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับของผู้โดยสารของเรานะครับ